ผู้ช่วยนะครับบัณฑิตผู้ช่วย เรียนเชิญ เทพยดาทุกชั้นฟ้ามานะครับที่ในประรำพิธีตรงนี้แล้ว วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุด ก็คือการประกาศอาศิรวาทนะครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับทุกท่านสามารถที่จะ ลุกแล้วก็หลบเข้าไปในที่ร่มได้เลยนะครับ เพราะจะเป็นยัญญะในเรื่องของการที่จะถวายเครื่องพระนี้นะครับ ทุกท่านได้มาน้อม เขาเรียกว่ากายใจ ต้อนรับมหาเทพทุกพระองค์แล้วคิดว่า มั่นใจว่าทุกท่านนะครับได้รับพรของพระองค์พร้อมพรั่ง ในวันนี้ จะเป็นวันที่ท่านทั้งหลายเป็นวันมหามงคลที่ท่านจะได้รับพรอันประเสริฐจากมหาเทพทุกพระองค์แล้วนะครับ บัดนี้นะครับเราจะอ่านองค์การประกาศอาศิรวาทนะครับ อาศิรวาท ประกาศเทวดา เนื่องในพิธีบวงสรวงประสิทธิการพระรูปสมมุติมหาศิวนาฏราช มหาวิษณุนารายณ์และมหาพรหมธาดาครรไลหงส์ณ หริหราศรมอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ในวันที่ 14 เมษายนเถลิงศกใหม่มหามงคลสงกรานต์สมัยปีพุทธศักราช 2560 โอม นะโมนอบน้อมพุทธองค์ โอมอรหันตเจ้าทรงเลิศแล้ว โอมอุตตมธรรมทรงยืนมั่น โอมมหาสงแพรวเขตเนื้อนาบุญณการอันจำรูนมงคลเถลิงศกใหม่ เหล่าข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นพุทธศาสนิกชน ล้วนปรีเปรมกมล บังเกิดกุศลในดวงจิต เมื่อพระรูปสมมติแห่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามพระองค์ ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงดังจิตหมายและจะเป็นประโยชน์แก่ผู้มาเยือนได้สักการเพื่อขอพร โดยเหตุนี้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าจึงถือเป็นมหาสุภฤกษ์มงคลดลใจหมาย ในการกระทำพิธีบวงสรวงประสิทธิการขออัญเชิญมหาเทวฤทธิ์เสด็จมาสถิตณรูปสมมุติ ให้ปรากฏอัศจรรย์แก่ผู้มากราบไหว้ขอพรตลอดกาลสมัย อันหนึ่ง เหล่าข้าพระพุทธเจ้า จึงมินอนใจในการเตือนตนให้รำลึกนอบน้อม ประนมกรขอพรพระรัตนตรัยและขอพระราชทานวโรกาส อัญเชิญ พระสุรีจอมไกรลาศทรงเสวตอุสภอาจจากปรมาตมัน พร้อมพระศรีกรอมรเดช เดชาทรงคุธาเป็นพหนาถวิถี ทั้งพระพรหมภูมิผู้รังสฤษโลกคันไลหงสา และเหล่าเทพพยดา พระผู้ทรงมเหสักสิงสถิตในทุกภูมิสถานไพรพฤกษาอากาศและทิพยวิมานมาศสวรรค์ นับแต่ชั้นชกามาพจร ถึงทุกชั้นฟ้า และขออาราธนาพระพุทธบารมีพระธรรมบารมีพระสังฆบารมี และเทวบารมี จงประสิทธิการให้รูปสมมุติแห่งพระมหาตรีมูรติเจ้าทั้งสามพระองค์ จงเรืองรณฤทธิเดช โดยยิ่ง และขออวยพรในสัมฤทธิผลในสิ่งที่เราผู้มากราบสักการทูลขอได้ดังจิตคิดหมายทุกประการเถิด ในสุภฤกษ์มงคลนี้ เราข้าพระพุทธเจ้าจึงน้อมนำเครื่องสักการามิตรบูชาอันมีบายสีธูปเทียนทองของสังเวย ขนมนมเนยต้องตามตำรามาถวายเทพเทวา ที่มาประชุมอวยชัยในการนี้อย่างพร้อมพรั่ง ขอให้ทุกพระองค์จงประสิทธิประพรชัยให้เกิดนิมิตมงคลดลให้งานสำเร็จดังจิตหมายทุกประการ ขออำนาจแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและเทวานุภาพ จงประสิทธิให้ผู้มาร่วมการในการครั้งนี้ทุกรูปทุกนาม จงเจริญด้วยโภคทรัพย์ทิพยทรัพย์อริยทรัพย์ดังใจหมายให้พ้นจากอุปัทวะอันตรายนานา โรคาพยาธิสายศูนย์เพิ่มพูนเกียรติยศประภาขจรขจายตลอดชั่วกาลนานเทิน พุทธังประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์เทวานังประสิทธิ์สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเมสัพพะสิทธิพระวันตุเตเทวาประสิทธิ์